แปลงนี้น้องเขาบอกว่าสำหรับไว้ดำไม่ได้หว่านไม่ได้ จะใช้ดำแบบโบราณโบราณดั้งเดิมนะท่านผู้ชมดูสิ โอ้ย เดี๋ยววันดำจะมาลองถ่ายไอ้รอมดู อันนี้ก็แปลงข้าวนานี่เนาะแม่นะ โอ้ ดีจังรอม น้ำดีด้วย อันนี้น้ำฝนเมื่อคืนละมั้งเนี่ย น้ำฝนสะสมตุแม่นนะ โอ้โห แสดงว่าเมื่อคืนฝนตกหนักเนาะ แสดงว่าเมื่อคืนน้ำฝนตกหนักเนาะ โอ้ สุดยอดเลย ดีใจ ดีใจ เห็นเองได้ก็ เนี่ย ถ้าเกิดฝนส่งดีๆ นะ เองไว้อันนั้น ไว้ดำหมดก็ดีเนาะ <laughs> แต่ก็เผื่อแล้วเนาะ ฮี ពីដើមโบราณโบราณ ស្ទូងតែស្រែเนาะ
อันนี้คือเอาไว้ดำเพื่อจะไว้เป็นข้าวพันธุ์
อ๋อ อันนี้ไว้สำหรับทำข้าวพันธุ์เนาะ อุ้ย ស្មៅល្អឡើងតាមភ្លឺស្រែเอามือเนี่ย ស្មៅល្អឡើង ดีรอม บรรยากาศดีมากเลย โอ้ย เจียบแผ่นดอย เจียบอันนี้แม่นะ เจียบตะเปียงไปรแม่นะ บางทาภาษาซีมยายสไลตะเปียงไปร บางก็แพร่มา บางมูอ่านป้ายเถอะ เฮาหนองปรือ ว่าเราเอง อันนั้นเติม อันนั้นต่อเติมใช่ไหม อันนั้นไอ้แซมเนาะ ดาสมาวนี่เคยหนู มีแต่หญ้าเนาะ
ถูกฝนมัน
ใช่ มันงาม โอ้ย แสดงว่ามี
ก็ดีใจเนาะ
ใช่ เราไม่เคยมาเป็น 10 จ้ะ อะไรแล้วไปถึงไหน จุดต้มปรีนูผ้าให้เดิมปรีผ้า จ้ะ เดี๋ยว ไอ้กันแทนานี่พังให้จ้ะ อ๋อ อีน่า อันนู้นนะ อาจจะบอกกับเปล่า ดังจะบอกบ่หนู บอกหุ้ยเนาะนะ โอ้ย แล้วก็ไปไร่ไปจ้อ กี่ไร่ทั้งหมด โอ้ เยอะนะเนี่ย โอ้ เพราะฉะนั้นแต่ข้าวมา ฝนส่งดีรอมเอ้ย เรา
ก็ได้กินจากตัวนี้แหละ
จ้ะ เนาะ ที่ถ้าเรามีพอมีกินอยู่คือแปลงนี้เนาะรอมเนาะ อ๋อ
ได้กินได้ขายแปลงนี้แหละ
เอ้ย สมมุติว่ากรณีอันมันแล้งแล้วก็เวลาเขาเปิดน้ำโครงการเราต้องซื้อด้วยบ่ ปกตินะ
ไร่ละ 40 บาท
อ๋อ ปกติเราเอาน้ำมาถึงเนาะ
จ้ะ น้ำจะลงมาลงสระ
อ๋อ มันจะเป็นตรงนู้นเนาะรอมเนาะ
เขาไม่ให้ลงหนองปรือ
จ้ะ
ก็เลยต้องปล่อยลงสระ
ลงสระเราเนาะ
แปลงตรงนี้
เราก็ค่อยลงถ่ายมาแปลงนี้ต่อ ต่อ ต่อแม่นนะ
ไม่ แล้วก็สูบขึ้น
อ๋อ
ต้องลงทุนเยอะ
ใช่เนาะ คืออย่างน้อยให้น้ำลงสระตรงนู้นก่อน ลงบ่อก่อนเนาะ
จ้ะ
สูบขึ้นมา
ค่าน้ำมันเยอะ
ใช่ จริงเนาะ ถ้าธรรมชาติมันส่งฝนดีเราก็สบายสบายเราไหมเนาะ เมื่อคืนตกหนักตัวเนาะ มาซ่อม มาซ่อมมาแซม โอ้ย น้ำดีจน แน่ แล้วก็ถอด อีนากลามันตรา โอ้ย บรรยากาศดีมากเลยเนาะ แถวนี้นะ
ดีมาก เวลาร้อนๆ ก็
ใช่ ตะเปียงไปรเวลาเมษาไปข้างมัดนะหรอ มึงพ่อเด่ง ไม่หมดหรอกเนาะ
เพราะว่าพอเปิดคลองมาก็เราก็ มันก็น้ำมันซึมเข้า
ใช่ มันซึมเข้า ถ้าเก็บกักไว้อีกเนาะ ดีจะตายเนาะ เชี่ยหลัง
ดีมาก ยิ่งช่วงมีนาเมษาวัวจะมากินน้ำตรงนี้เลย
เออ ได้ประโยชน์เยอะเลยเนาะ สุดยอดเลยเนาะ โอ้ บรรยากาศดีจนรอมเอ้ยแน่ รอมจำกัดอันเริ่มมือเจงไง เดี๋ยวเริ่มนุ่งหาหัวปลีนุ่งหอย กัด กัดต้น
ให้มันยาวนิดนึงแล้วก็ตัดให้วัว
ไม่งั้นมันจะได้อันนุ่งหาเจ
มันเพิ่งออกได้ 2-3 วัน
เหรอ
สุดน่ะ
มันจะได้อวบเนาะ ละออลัง มีกล้วยหอมทองด้วยเนาะนั่นน่ะ
ไม่รู้หอมทองหรือหอมเขียว
เออ นู่นหาตรออ่ะ สองต้นเนาะ กำลังดีเลยแหละ แล้วกล้วยน้ำว้าด้วย โอ้ย กูละออลัง ถ้าใครไม่ใช่เจ้าของมันเข้าไปใกล้มันก็จะดมดมกลิ่นก่อนนะ มันรู้ภาษาจนวัวน่ะ โอ้โหย โอ้ ดูสิ บรรยากาศ วันนี้แดดไม่ค่อยออก
อากาศร้อนๆ ออกมานี่ลมพัดเย็นสบาย
ใช่ ลมโกรกตลอดเวลาเนาะรอมเนาะ ลมโกรกตลอดเวลาเลยน่ะ
จะมาพักผ่อนอยู่นี่เลย
เออ ดีจน หลบความจัวโจเจแออัดในหมู่บ้านมาดูนี่สนุกดีเนาะ อยู่นู่นเดี๋ยวก็เสียงรถ เดี๋ยวก็เสียงรา เสียงอะไรมากมายก่ายกอง โอ้ บางทีเนาะ อยู่นี่สบายกว่า บรรยากาศดีจน รสแตงโม รสขนม โอ้ย สารพัดรส กับข้าวเอ้ย กับข้าวมาขายจำหน่ายหมู่บ้านเรา ออกมาอยู่ในนี่มันโล่ง มันโปร่งดีกว่าเนาะ บรรยากาศ ฮะ ถมผิดยังไง
ถ้าถมมาติดกับหนองอะ
จ้ะ
ก็ไม่ได้รอดูตอนต่อไป
อ๋อ
ได้ถมมา
ถมมาขยับมานี่หน่อยน่ะเหรอ ก็ดีเนาะ ติดตรงนี้นะ บริเวณน้ำ มันจะได้อาศัยไอน้ำธรรมชาติด้วยเนาะ โอ้ ดีจัง ดีจังเลย บรรยากาศดี ต้นไม้ก็ร่มรื่นดีออก อ๋อ ไฟก็ไม่ต้องง้อ ปัจจุบันมีโซลาร์เซลล์ติดแล้วเนาะ สบายเนาะ เออ แต่ก่อนเรื่องฟืนเรื่องไฟนี่ไม่ยากหรอก มีโซลาร์เซลล์มาติดตั้งสบาย
สาก็น้ำสระกว่าจะแห้งมันก็
ใช่ ตื้อทลาผองแม่นนะ ตื้อทลาได้สะอาดสะอ้าน เหรอ
แต่ว่าไม่กลับมาซ่อมข้าว
เออ เออ ดูสิ
อยู่ใกล้นิดเดียวเองเนาะ
ใช่ ไม่ได้ไกลนะ นิดเดียวเอง แป๊บเดียวไปถึง ไปแป๊บเดียวก็กลับ อยากกินข้าวก็ขับรถไปกินแป๊บหนึ่งก็มาใหม่เนาะ
บางทีขี้เกียจโทรสั่ง
เออ โทรสั่งก็มาส่งไหม เหรอ ใครมาส่งถึงนี่เลยเหรอ เดี๋ยวนี้มันเดลิเวอรี่เร็วมาก มันส่งถึงที่เลยเนาะ ใช้รถพนักงานรับส่งดีเหมือนกันน่ะ มาส่งถึงหัวนาปลาไร่เลยพี่น้องเอ้ย สนุกดี หิวอะไรก็สั่งมา เดี๋ยวนี้บริการรับส่งถึงที่เนาะ โอเคท่านผู้ชม ฮะ
แต่ก่อนไม่มีเวลานอนพัก
ใช่
โอ้ หาหญ้าให้วัวเสร็จก็ต้องทำงานทำการ
เออ นี่ดูสิ ข้าวดีดีนี่ ใส่ปุ๋ยคอกด้วยเนาะ เนาะรอมเนาะ
ใส่ปุ๋ยคอก ส่วนมากจะไม่ค่อยใส่ปุ๋ยเคมีหรอกนาตัวนี้
อ๋อ เพราะเราก็มีขี้วัวมูลวัวอยู่แล้วเนาะ
เราจะใส่อินทรีย์
เออ
กับยูเรียนิดนึง
ผสมผสมเนาะ
จ้ะ เพราะว่านาแปลงนี้ใส่เคมีไม่ค่อยได้
อ๋อ
จะเป็นใบไหม้
บ่
จ้ะ
ก็ได้จ้ะ
ไม่รู้สิ
ถ้าใส่พวกปุ๋ยยูเรียมันจะเป็นใบไหม้เลยนะ
ถ้าใส่เล่มเยอะน่ะ
เออ
เล่มเหมือนเขาอ่ะ ทำใส่เหมือน
ครับ
จะเป็นใบไหม้ทันที
อ๋อ อะคโนซารา ไอ้ถัดของแปลงหนูไปน่ะ
ของปูมิ่ง
ปูมิงบ่
จ้ะ
แล้วใครทำ
ปูมิงนั่นแหละ
เจ้าของมาทำบ่
สระนั่นก็ของปูเบื้อ
อ๋อ เหรอ จ้ะ อ๋อ
ก็นี่ 100 ไร่
บนนี้ 100 ไร่เลยเนาะ
ที่เครือญาติเขาอะ
ใช่ใช่ โอ้โหย เยอะทีเดียวเลยแปลง โอ้ย อ๋อ ปูมิงเป็นคนทำเนาะ
จ้ะ
แล้วของยายปรุยไม่มีบ่
ก็เขาให้ปูมิง
อ๋อ
ข้างล่างนู่น
เออ ทางนู้นเนาะ
ตาแกเดินอยู่
เออ ตาลินมานี่ <laughs> นู่นไม่ใช่บ่
จ้ะ ดำๆ นั่นแหละตาสมอนน่ะ
อ๋อ ตาสมอนมาดูแปลงดูนาไร่
แกแล้วแกก็
โอเค พี่ชมเก็บบรรยากาศนี่ก่อนเด้อ ผิดพลาดประการใดโทษขออภัยนะครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไปเนาะ เสียงนกเสียงอะไรร้องดีจังเลยเนาะ กินกรุง ครับ